สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาให้ชมนะคะ ก็จะมีตัวอย่างของปากกาที่เราทำชื่อนะคะ มีหลากหลายรุ่นนะคะ ในคลิปนี้มีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวลองมาชมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Parker ไอ เอ็ม นะคะ ก็จะเป็น ไอ เอ็ม Collection ใหม่ที่มีวงแหวนที่เป็นสีแบบนี้นะคะ Collection นี้นะคะจะเป็นตัวด้ามสีดำแล้วก็วงแหวนจะมีที่เป็นสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีส้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวด้ามตัวอย่างที่เป็นวงแหวนสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นตัว Parker ไอ เอ็ม Rollerball อ่า ก็เราสามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ อันนี้ก็เลือกเป็นตัวฟอนต์วัดนิดนึงนะคะ ไอ เอ็ม Matte Black Ring Blue นะคะ ตัวนี้ อ่า ก็จะเป็น Rollerball แบบถอดปลอกนะคะ สำหรับตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Parker ไอ เอ็ม เช่นเดียวกัน เป็น ไอ เอ็ม แบบกดลูกลื่นนะคะ เป็น ไอ เอ็ม สี Light Blue นะคะ ด้ามสีฟ้าอ่อน ก็สามารถที่จะทำชื่อได้แบบนี้นะคะ ก็ถัดมาตัวนี้จะเป็นตัว Parker Jotter เป็น Jotter ที่เป็นด้ามสแตนเลสทั้งด้ามนะคะ แล้วก็มีอะไหล่สีเงินกับอะไหล่สีทองแบบนี้เลย ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนไส้ได้นะคะ ตัวนี้เป็นลูกลื่นทรงกด ก็แล้วแต่คนชอบบางคนชอบด้ามที่เป็นเงินทั้งด้าม บางคนก็ชอบเป็นเงินอะไหล่ทองแบบนี้นะคะ ตามมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นตัวรุ่น วี ไอ พี ของ Parker นะคะ ก็จะเป็นตัว Parker Sonnet สิบเจ็ด สีตัวนี้เป็น Matte Black นะคะ ตัวนี้เป็น Matte Blue ก็ด้ามสีน้ำเงินจะตัดกับอะไหล่สีเงินนะคะ ด้ามสีดำอะไหล่สีทอง อ่า เราก็สามารถที่จะเลเซอร์ชื่อลงไปแบบนี้ นะคะ อันนี้เป็นลูกลื่นทรงหมุน อ่า ถัดมานะคะก็จะเป็นตัว นี้จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Cross นะคะ ก็จะเป็นตัว Cross Century นะคะ ตัวนี้เป็นด้ามสีเงินอะไหล่สีทอง อ่า ก็ดูหรูหรามากนะคะ โอเค ด้ามหมุน ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Pentel สี Pink Gold นะคะ เป็น Metal Slim นะคะ ด้ามโลหะทั้งด้าม ไซส์ slim แล้วก็เป็นหมึกเจลถอดปลอกนะคะ ไซส์ประมาณนี้เลย อ่า เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้สวยงาม ถัดมาก็จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Pentel นะคะ ตัวนี้เป็น Pentel อ่า ทรงด้ามเหลี่ยมนะคะ สีของตัวด้ามสีนี้สวยมากนะคะ เป็นตัวด้ามเขียว เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปที่ปลอกแบบนี้ได้ อ่า ใช้งานได้ดีนะคะ รุ่นนี้นะคะ มีคนตามหาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าจับสะดวกก็เหมาะสำหรับพวกงานออกแบบงานสถาปนิกนะคะ เขาจะชอบเขียนลักษณะประมาณนี้ ก็ใครกำลังมามองหาของขวัญนะคะ ก็ลองดูรุ่นนี้ได้นะคะ มีอยู่ด้วยกันหลายสี ถัดมาจะเป็นตัวหมึกเจลเช่นเดียวกันนะคะ ของ Pentel ตัวนี้เป็นด้ามสลิมนะคะ อ่า สีของตัวด้ามนะคะ เป็นตัวด้ามสีดำ ทำชื่อออกมาก็จะได้สีเงินอย่างนี้สวยงาม รุ่นนี้ข้อจุดเด่นก็คือเป็นทรงด้ามเหลี่ยมเช่นเดียวกัน แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหมึกเจลเหมือนกันนะคะ ไซส์จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็เป็นตัวด้ามอลลอยนะคะ ไม่หนักจนเกินไป ก็สามารถทำชื่อออกมาได้สวยประมาณนี้เลย โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็มีรุ่นมาฝากกันตามนี้นะคะ ก็สำหรับใครมองหาของขวัญอยู่ สามารถสอบถามแอดมินได้ทุกช่องทาง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ